ขอต้อนรับสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมช่วงที่เราจะได้รู้แล้วว่าเดทในฝันแต่ละคู่นั้นหน้าตาคนนั้นเขาจะเป็นยังไง
เออ จะฝันแบบไหน
จะคือคนไหน
อืม
ก็ต้องมาตอบคำถามที่สาวๆเขาเตรียมมาให้กันก่อนดีกว่า
ค่ะ
นะฮะเลือกมาทีละคนตอบเสร็จนะครับเขาจะไปยืนรอตรงนู้นเราจะให้เวลาสิบวินาทีเก้าอี้จะหมุนหันไปครบสิบวินาทีเก้าอี้จะหันกลับมาปุ๊บคุณก็เดินขึ้นมาเลือกแต่ choice กลับไปที่เก้าอี้ได้เลยทีมกิ๊ฟท์ซ่าขอเชิญคุณบอสครับ
เชิญค่ะ
มา นี่คุณบอสครับ
ครับผม
คุณกิ๊ฟซ่าก็ฝากมาถามคุณบอกว่าถ้าเกิดคุณกับเขาเป็นแฟนกันคบกัน
ครับผม
แต่คุณกิ๊ฟซ่าเนี่ยเขาดันเป็นโรคแตะต้องตัวผู้ชายไม่ได้
เออ
นะคุณจะคบกับเขาไหมและถ้าคบจะทนสภาพแบบนั้นไหวกี่ปีจะคบกี่ปีแล้วเพราะอะไร
ผมตอบเลยนะครับ
ครับ
คบแน่นอนครับ
อ่าถึงแม้เขาจะแตะต้องตัวคุณไม่ได้
ถูกครับ
อืม
แล้วผมพูดเลยนะครับ ที่ถามว่าผมเนี่ยจะคบเขากี่ปี ตลอดชีวิตครับ
อืมทำไมอะคะ
ทำไมครับ ถึงแม้ว่าเขาจะแตะต้องตัวคุณไม่ได้
ทำไมอะ
ผมคิดว่าความรักเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแตะต้องตัวกันหรอกครับ
อ่า
อืม
แค่ทำให้เขามีความสุข แค่ทำให้เขารู้ว่าอยู่กับเรา และโลกที่เขาเป็นไม่ได้น่ากลัว
โอ้โหสุดยอดเอ้า เฮ้ยชอบคำนี้ทำให้เขารู้ว่าโลกของเขาที่เขาเป็นไม่ได้น่ากลัวแต่โลกที่เราอยู่เนี่ยน่ากลัวน่ากลัว
ไม่น่ากลัว ใช่ โรคที่เขาเป็นอ่ะไม่ได้น่ากลัวแต่ไอ้สามโรคที่แกเป็นอ่ะน่ากลัวนะ
โรคอะไรบ้างครับพี่
เบาหวานความดันหัวใจ
ว่าแล้ว
เออ
เมื่อวานหมอบอกเป็นมะเร็งด้วย
เลยไป
เพิ่มอีก
ประจำที่อ้าวต่อเลยขอเชิญคุณโดโด้ครับ
เชิญค่ะ ค่ะ
อ่า คุณกิ๊ฟซ่าก็ถามว่าถ้าเกิดคุณกับเขาคบกัน แล้วคุณมารู้ทีหลังว่า คุณกิ๊ฟซ่าเนี่ยเขาเป็นโรค แตะเนื้อต้องตัวผู้ชายไม่ได้
อืม
คุณจะยังคบกับเขาอยู่ไหมแล้วถ้าคบคบกี่ปีทนไปได้นานเท่าไหร่และเพราะอะไร
คบครับผม
อืม
ไม่ว่าจะกี่ปีหรือจะนานเท่าไหร่ ผมก็ยังคบและรักคุณ
ถึงแม้จะแต่แต่เนื้อต้องตัวเราไม่ได้
ถึง ใช่ครับ ถึงแม้คุณจะเป็นโรคร้าย หรือว่าโรคที่แตะเนื้อต้องตัวไม่ได้ ผมก็จะอยู่เคียงข้างคุณและดูแลคุณตลอดไปจนกว่า ชีวิตผมจะหาไม่
อ๋อ
น่าเขามาแนวเดียวกันแต่ตอนนี้มันอยู่ที่นู่นแล้วว่าจะเลือกใครเอาเจอประจำที่เลย
นู่นแล้วกิฟซ่า เชิญค่ะ
กิ๊ฟซ่าจ้าสิบวินาทีเริ่มครับ
โอ้โห จับมือเลยจับมือ
เออ
โอ้ยเลือกยากมากเลยค่ะ
เหรอคะ
อ่าอ่า
ถ้าเลือกไอ้บอสไปอะกลับรถกันยังไงยางไม่แบนหรอคะ
โอ้โห ไม่รู้จะเชื่อทางไหนดีแต่ฉันว่าเธอเชื่อตัวเอง
เออ เออ
อ่ะ มาหาสิ่งใด ได้สิ่งนั้นหรือเปล่า
เลือกก่อน เออ
อ้าวทีม ทีมกิ๊ฟท์ซ่าคุณบอสครับขอบคุณคุณโดโด้มากครับขอบคุณครับ
เชิญค่ะโดโด้เชิญค่ะ
อ่ะไปที่เก้าอี้เลยจ้าบอสจ้า
ห้ามนั่งนะ
อ่า
เออ
คุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่คุณแพ้คนอย่างนั้นนะคะ
อ๋อผมยอมรับได้ครับเพราะว่าจริงๆในเรื่องหัวใจมันไม่เกี่ยวกับ เรื่องรูปร่างหน้าตาเลย
โอ้โหเนี่ยถ้าคุณกิ๊ฟซ่าได้ฟังอ่ะเขาจะรู้ว่าเขาเลือกผิดคนแล้วล่ะฝากอะไรถึงคุณกิ๊ฟซ่าหน่อยค่ะ
คุณกิ๊ฟซ่าครับ เดี๋ยวผมไปเพิ่มน้ำหนัก ผมจะมาชนะใจคุณ รอดูนะครับ
ต่อเลยทีมหว่าหวาครับ
ทีมวาวานะคะขอเชิญคุณมาร์คมาก่อนเลยค่ะ มาร์ค
มา
เขาจะฟังหนูพูดไหม
ฟังฟังเราว่าเขาฟัง
ฟังนะพี่คิดบอกให้หน่อยว่าฟังฟังเออ
เพราะ ฟังนะอุ้ยไฟฟ้าช็อตตายแล้วเรา
อุ้ยไม่ช็อต
spark กันด้วยนะเนี่ย
เออ
อ่ะคำถามคำถามมา
มาร์คฟังเรานะ เออฟังเรานะ
ครับ
พี่หวาหวาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบคนหล่อโอ้ยเข้าทางเลยเนาะ
อืม
แต่พี่หวาหวาเนี่ยเขาให้คุณไปทำศัลยกรรมให้ขี้เหร่กว่าตอนนี้มันยังจะขี้เหร่กว่านี้ได้อีกเหรอคุณจะยอมทำหรือไม่เพราะอะไรเข้าใจคำถามนะคะ
น้ำลาย อ่ะ
เชิญค่ะ
ครับ อ่า จริงจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่
คุณมองอะไรบนเพดาน
อ๋อดีมีคนมามาช่วย
มีคนมาช่วย
มาช่วยตอบ
ครับ
เออว่าไง
สื่อสารไปถึงภพหน้าแล้วเหรอเนี่ย
ครับก็ไม่ไม่น่าจะไม่ทำครับเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับคู่แข่งเป็นหมอหมอเขาหน้าตาดีอยู่แล้ว
เออ
เออ
ตอนนี้ผมขี้เหร่
ก็คิดว่าเราขี้เหร่พออย่างเรา
เออ
ก็ชอบผมได้เลย
ชอบพอ ก็ชอบผมได้เลยเนี่ย
ได้เลย
ครับ
ว่าเห็นเห็นตอบไม่รู้เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปไปประจำที่ได้เลย
เออเชิญ ไปยืนเออ
ต่อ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 
ขอเชิญคุณปีเตอร์คุณหมอมาช่วยหน่อยเร็ว หมอ
เชิญครับ
กระชับกระชับได้ใจความเลย
ครับผม
ว่าหวาเขาไม่ชอบคนหล่อแล้วถ้าเขาขอให้หมอไปทำศัลยกรรมให้หน้าขี้เหร่เนี่ยหมอจะทำไหมถ้าทำจะทำให้ขี้เหร่แบบไหนเพราะอะไรเชิญค่ะ
ก็เป็นเป็นเป็นคำถามที่ดีครับจริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่าผมหล่ออยู่แล้วครับ
อืม
แต่ว่าถ้าคุณแฟนในอนาคตให้ไปทำจริงๆครับก็ คือผมอยู่ในโรงพยาบาลเห็นอีกด้านหนึ่งของชีวิตครับคนเรามีเกิดแก่เจ็บตายครับสังขารไม่จีรังยั่งยืนครับเพราะฉะนั้นเราดูกันที่หัวใจครับ
อืม
ถ้าให้ทำอะไรก็ยอมทำได้หมดครับเพราะ
เพื่อแฟน
ได้
ใช่
เชิญครับคุณปีเตอร์
เชิญนะหมอ
โอ้โห
อีกคนนึงก็มีสติซะจนเกินไป
ค่ะ
อีกคนนึงก็ไร้สติซะจนเกินเหตุ
โอเค ฝั่งขวา รีบรีบเลือกเลยสิบวินาทีเดี๋ยวญาติเขารอนานซึ่งเริ่มครับ สิบสองนาทีใครเป็นเทรนเนอร์วะ มาลูก มา
เลือกเลือกหมอไปเนี่ย เลือกหมอไปเนี่ยแค่รักษา แต่ถ้าเลือกมาร์คไปเนี่ยได้ญาติไปด้วย
เออ อ่ะ
เลือกค่ะ
คนไหนครับ
เอาวะขอขอ
โอเค คุณปีเตอร์ครับอ่ะ
เออเขาคนเดียว
น้องมาร์ค น้องมาร์ค ไปฮะกลับบ้านลูกกลับบ้านกลับบ้านไป โอเคพาญาติกลับบ้านได้
อะไร
ครับ
ให้กอดให้กอดทีนึงอะ
จริงๆครับ
เออจริงๆ
โอ้ย
ให้กอดทีนึง
เขิน
เอาทีเดียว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 ให้กอดทีนึง
เอามา เออ
ให้ให้กอดเลยให้กอด
ให้ให้ให้ญาติมาก่อนได้แล้ว
ให้ญาติมากอด ญาติไม่ต้องเอามาคนเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอามาคนเดียวเออเออเดี๋ยวไปคุยกับญาติคุณแล้วดิเออ
ครับไม่เป็นไรครับโอเคไป
ไม่เขายังยังเขาขึ้นไปแล้วครับ
โอ้ยเอาไปทีกลับไปฮะไป
เอาญาติ
อ่า ละมอ
มีล่ามไหมคนป่ามีล่ามไหมขอหนึ่งคน โอเคต่อถึงคุณหมอวาเลยค่ะเขาไม่เลือกคุณแล้วค่ะเขาตัดความสัมพันธ์กับคุณ
ดีครับดีแล้ว
ที่เขาไม่เลือกเหรอ
ไม่ผมแต่งตัวดีไหม ดี พูดพี่พูดถึงเรื่อง อะไร
มันจะไปกันใหญ่กันโตแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเอาเป็นว่าเอาแค่นี้แหละไปกลับป่าไปเนาะป่าละมอเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และแล้วคุณหมอปีเตอร์ก็ได้ใจคุณหว่าหวาเพื่อไปออกเดทในที่สุด ส่วนทางด้านสาวแซ่บอย่างคุณกิ๊ฟซ่าก็เลือกหนุ่มบอสไปออกเดท พักกันสักครู่ ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันว่า คุณเดบบี้และคุณหญิงแย้จะเลือกหนุ่มๆคนไหนไปออกเดท ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ